ว้าววันนี้มาเดินตลาดนัดเด่นชัย มาเดินตลาดนัดไกลมากเด่นชัยนะคะ วันนี้ อือหือดูสิ ของกิน ป้า ก็กินอะไรดี แฉะค่ะแฉะ ตลาดมันแฉะหน่อยเนาะฝนเพิ่งตกทั้งวันวันนี้ เย็นมาดีฝนหยุดตกแล้ว กินอะไรดีเราส้มตำก็น่ากินนะเนี่ย ว้าว เดี๋ยวเรา survey ดูก่อน กินอะไรดี กินอะไรดี กินยังดี มีตำเตาด้วยนะทุกคน นี่ตำเตา นี่ตำเตาหน้าตาเป็นเจนี่นะ แต่ ampai กินบ่เป็นนะเจ้า ผักหนึ่งนี่เด็กของเด็กเล่นนะเจ้า ทุเรียน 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 ทุเรียนไหมจ๊ะทุเรียนไหมเธอ ทุเรียนเธอทุเรียนหมอนทองนะจ๊ะทุเรียนหมอนทอง อุ้ยดูตลาดเนี่ยของขายเยอะเหมือนกันนะคะ เจอทุเรียนอีกแล้ว ของขายเยอะเหมือนกันนะเจ้าสำหรับตลาดนี่เนาะ ของขายเยอะคือการของกิน ว้าว อันนี้ยายขาย ยายขายอย่างเนาะอันอย่างเขาห้องอย่างก็ยายอันนี้
ข้าวปั้นเจ้า
ข้าวปั้นเออเข้าท่ายายเก่งแฮะ โอ้ยวิธีทำนี่ยายเก่งมากเลยที่เด่นใจเจ้า ว้าวข้าวปั้นคุณยาย มีมีกี่มีกี่อันนั้นกี่ไส้ของห้องจะได้ยาย ของห้องจะได้
มีเพชรกับบ่เพชร
เพชรก็บ่เพชรแหละ อ๋อ ขายจะได้เจ้า
สิบบาทสามบาท
เจ้า
ห่อสิบบาทเจ้า
เจ้า ของน้องเอาสองชุด
เออเขาไปออกแป้งไหมอันนี้กะ
ได้ก็ เจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวแวะมาเอา เจ้า เจ้า ว่าอุดหนุนยาย นี่ อันนี้ก็มีหมูมะนาวก็มีนะเจ้า ยำวุ้นเส้น ป่าหรือว่าไก่ อาหารมีหลายอย่างนะเจ้า อุดหนุนคุณยายเดี๋ยวแวะมาหาคุณยายอีกทีหนึ่ง นี่ปลาทูนะจ๊ะ ปลาทู เว้ย ของกินเยอะเลยเจ้า แต่ว่ามันจะแฉะเล็กน้อยเจ้า อันนี้แบบมกเจ้าแบบมก มกนี่จิ้นส้ม ออกอ้อหมูกุ้งปลาซิวนะเจ้า อืม เยอะไปหมดเลยเจ้า ว้าวยาวไปถึงปุ้นเลย โอเคนะเจ้า แวะไปหายายอีกรอบหนึ่งก่อน แวะไปหายายอีกรอบหนึ่งข้าวปั้นไปกินข้าวปั้นยายดีกว่า กินข้าวปั้นยายแวะไปหายายอีกรอบ ยายขายดีมาก นี่ก็ประมาณลาบรูจ้ะ ลาบรูว้าวลาบรู เอาลาบรูดีกว่า จัดไปอีกหนึ่งชุด